บิ๊กอ้อ-เดอะทักษ์ ร่วมแถลงปิดคดียิงเสี่ยเปี๊ยก หลังรวบ ไอ้รักษ์ โพพระ พร้อมผู้จ้างวาน ค่าหัวเสี่ยเปี๊ยกสูงถึง สอง ล้านบาท จ่ายแล้ว ล้านเก้าแสนห้าหมื่น
เดี๋ยวสักครู่นะครับท่านผู้บัญชาการตำรวจเจ็ดและก็ท่านผู้ว่าราชการนครปฐมนะครับจะมาร่วมแถลงข่าว การจับกุมคดีรายสำคัญนะวันนี้ทั้งหมดห้าคดีครับเป็นคดีจับกุมยาเสพติดรายใหญ่ครับหนึ่งคดีแล้วก็จับกุมคดีอุกฉกรรจ์สะเทือนขวัญในพื้นที่จังหวัดนครปฐมอีกสี่คดีนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ เรียนพลโทพิสิทธิ์ตันประเสริฐผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ดนางสาวอโรชานันทมนตรีผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐม ท่านรองผู้บัญชาการตำรวจเจ็ดท่านผู้บัญชา นะครับท่านรองผบรมนจังหวัดนครปฐมท่านสื่อมวลชนทุกท่านครับในวันนี้ตำรวจภูธรภาคเจ็ดนะครับได้จัดการแถลงข่าว ผลการปฏิบัติของเจ้าที่ตำรวจและการจับกุมคดีรายสำคัญห้าคดีครับโดยเป็นการจับกุมยาเสพติดรายสำคัญในพื้นที่ภาคเจ็ดนะครับหนึ่งคดีและการจับกุมคดีอุกฉกรรจ์สะเทือนขวัญในพื้นที่จังหวัดนครปฐมรวมสี่คดีครับ โดยลำดับแรกครับกับผมขอเรียนเชิญพลโทพิสิทธิ์ตันประเสริฐผู้บัญชาการตำรวจภาคเจ็ดนะครับได้แถลงถึงผลการจับกุมรายสำคัญทั้งห้าคดีดังกล่าวขอเรียนเชิญครับ
ครับเอ่อเรียนพี่น้องสื่อมวลชนนะครับวันนี้นะครับทางตำรวจภูธรภาคเจ็ดนะครับได้ร่วมกับทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐมนะครับท่านอโรชานันทมนตรีนะครับแล้วก็ทาง กองอำนวยการรมนจังหวัดนครปฐมนะครับ ขอเรียนให้ทราบว่าการแถลงข่าววันนี้เป็นการแถลงผลการปฏิบัติงานในคดีสำคัญในพื้นที่ของตำรวจภูธรภาคเจ็ดนะครับจำนวนห้ารายนะครับห้าคดีนะครับผมขอเริ่มจากคดีแรกก่อนนะครับคดีแรกก็เป็นคดีพยายามฆ่าเสี่ยเปี๊ยกนะครับ คดีนี้นะครับผู้ต้องหา ใช้อาวุธปืนยิงเสี่ยเปี๊ยกได้รับบาดเจ็บสาหัสแล้วก็หลบหนีนะครับ ทางตำรวจภูธรภาคเจ็ดนะครับได้มีการระดมฝ่ายสืบสวนระดมสรรพกำลังแล้วก็ประสานกับทางฝ่ายปกครองด้วยนะครับจนกระทั่งพิสูจน์ทราบได้ว่าในรักนะครับมือปืนหลบหนีไปอยู่ที่เพชรบุรีนะครับก็ได้ทำการจับกุมนะครับพร้อมอาวุธปืนของกลางรถต่างๆนะครับ จนแล้วต่อมาก็ได้ขยายผลต่อจนทราบว่า ในบอยนะครับเป็นผู้ว่าจ้างนะครับ ทางกลุ่มผู้ต้องหาทั้งหมดก็จะถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจสืบสวนได้ทำการจับกุมนะครับขณะนี้นะครับได้นำตัวผู้ต้องหาไปฝากขังไปแล้วนะครับทางฝ่ายสืบสวนก็พยายามนะครับพยายามที่จะขยายผลต่อไปนะครับอันนี้ลำดับต่อไปขออนุญาตให้ทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐมครับได้กรุณากล่าวเกี่ยวกับเรื่องแนวทางที่เราทำงานร่วมกันอีกทีครับ
ขอขอบคุณท่านพลตำรวจโทพิสิทธิ์ตันประเสริฐนะคะท่านผู้บัญชาการภาคเจ็ดนะคะ ในในส่วนของจังหวัดนครปฐมนะคะก็ เราก็ร่วมมือกัน ร่วมกันทำงานกับฝ่ายทางตำรวจนะคะฝ่ายปกครองกับฝ่ายทางตำรวจก็ ร่วมมือกันอย่างใกล้ชิดนะคะในเรื่องของการดูแลความสงบเรียบร้อยให้กับพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดนครปฐม ท่านคงจะคงจะเห็นนะคะว่าเหตุที่เกิดนะคะทางตำรวจก็สามารถที่จะจับกุมผู้ ผู้กระทำผิดได้นะคะแต่ส่วนนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่เราได้ร่วมกันนะคะก็คงจะเห็นว่าตอนนี้การการร่วมมือกันอย่างใกล้ชิดรวมทั้งที่เราได้ใช้เทคโนโลยีนะคะมาช่วยในเรื่องของกล้อง ซี ซี ที วี อะไรต่างๆทั้งหลายในเรื่องของการวางแผนในในส่วนของเมืองเนี่ยนะคะที่เราจะใช้ตัวนี้ในเรื่องของการที่จะทำให้ช่วยให้ทางตำรวจได้ติดตาม ผู้กระทำความผิดนะคะได้อย่างรวดเร็วอย่าง
ครับก็เรียนพี่น้องสื่อมวลชนนะครับก็ตามนโยบายท่าน ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ดนะครับทุกคดีที่เกิดขึ้นตำรวจต้องคลี่คลายคดีด้วยความรวดเร็วเพื่อสร้างความเชื่อมั่นและศรัทธา ให้กับพี่น้องประชาชนครับส่วนคดีของเมืองก็ต้องยอมรับว่าเราก็ไปเจออดีตมือปืนนะรักโพพระหรือรักเจ้าสัวนะครับคนนี้เคยติดคุกนะก่อคดีเมื่อปีสี่เก้าใช้อาวุธปืนยิงนักศึกษามราชภัฏนะปีสองเสียชีวิตที่ร้านเจ้าสัวติดคุกสิบปีออกมาเป็นปีห้าเก้าหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็เล่น TikTok นะ TikTok ก็รู้จักกับบอยก็ทักทายกัน TikTok นะครับพอรู้จักกันก็เริ่มมีการนัดหมายกันนะพูดถึงเรื่องงานนี้ที่จะเกิดขึ้นนะนัดหมายกันเนี่ยนะครับก็จะไปนัดหมายสถานที่ที่บอยเขาอยู่ก็ที่อำเภอเลาขวัญ นะครับพอนัดหมายปั๊บก็มา casing พื้นที่เขาทำงานเป็นระบบเนี่ยมา casing พื้นที่โดยใช้รถของผู้ต้องหาที่สองคือบอย นะครับรถที่เรายึดได้ประกอบคดี casing พื้นที่ก็มาดูสองจุดจุดแรกคือจุดที่พักของเฮียเปียกนะครับอยู่ที่ซอยอู่สุนชัยจุดที่สองก็คือหน้าร้านนะครัวดอกไม้ป่าจุดแรกเนื่องจากเขามีประสบการณ์เรื่องคดีและถ้าท่านดูใน YouTube นะท่านจะเห็นประวัติที่เขาพูดกับ เกี่ยวกับเรื่องของเขาติดคุกเนี่ยท่าน search ดูได้เขาจะพูดเล่าละเอียดว่าขณะที่เขาติดคุกเรือนจำเขาบินและเรือนจำเขาดินเขามีอิทธิพลแล้วเขาทำอะไรบ้างในเรือนจำซึ่งตรงนี้ท่าน search ดูได้ นะเขามาดูแล้วเขาก็ตัดสินใจว่าจุดแรกนี่กล้องวงจรปิดเยอะมา casing พื้นที่เขาดูกล้องวงจรปิดพวกเขารู้ว่าจุดแรกทำไม่ได้จุดที่สองที่ร้านอาหารเขาบอกกล้องน้อยพอทำได้นะหลังจากนั้นเขาก็กลับไปแล้วก็ได้รับค่าจ้างครั้งแรกนะครับได้ห้าหมื่นนะค่าตกลงแล้วก็วันรุ่งขึ้นเขาให้นอนที่ ในพื้นที่เลาขวัญรีสอร์ทผมไปตรวจสอบแล้วนะได้เงินมาอีกห้าแสน ครั้งแรกได้ห้าแสนห้ากลับบ้านไปทีแรกเขาก็จะเบี้ยวงานนะจะบิดอ่ะจะบิดจะไม่ทำเพราะประสบการณ์ในรักนี่ค่อนข้างเยอะพอบิดเสร็จปั๊บไอ้ทางนั้นก็มาขู่เลยนะครับเอาขนมมาห้อยไว้ที่บ้านสุดท้ายก็ ต้องไปดูงานนะครั้งแรกอย่างจริงจังโดยเอาเงินที่ได้ไปซื้อรถจักรยานยนต์และซื้อรถจักรยานยนต์เนี่ยซื้อเสร็จแล้วเนี่ยไอ้นี่ฉลาดนะครับมาดูงานครั้งแรกก่อนสิบวันขี่รถมาครั้งแรกมาริมคลองกับเพชรเกษม ครั้งที่สองมาเพชรเกษมไปเลาขวัญไปเอาเงินเพิ่มอีกล้านสามแล้วก็ขี่รถมอเตอร์ไซค์กลับที่เพชรบุรีนะครั้งที่สามมาริมคลองกลับเพชรเกษมครั้งแรกรถมอเตอร์ไซค์คันนี้เป็นสีแดงครั้งที่สองพ่นดำครั้งที่สามพ่นสีเทาแลมโบนะฉะนั้นเราจะเจอมวยมวยระดับ นะมีประสบการณ์และยังเอาของกลางไปคนนี้สวมเสื้อสามชั้นก่อเหตุเสร็จถอดชั้นแรกนะหลบหนีไปถอดชั้นสองเปลี่ยนแม้กระทั่งรองเท้ารองเท้าไว้ใต้เบาะแต่ด้วยที่ท่าน รองชมชวินปุระธนนท์ท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ด เกิดเหตุปุ๊บวันที่เจ็ดวันที่แปดท่านมานั่งหัวโต๊ะให้คำแนะนำสืบสวนทั้งหมดพลตำรวจตรีการธรรมเกษมแล้วก็ท่านพันเอกภูมิพิสิทธิ์หรือผู้กำกับลิงมือปราบของเราได้มานั่งวิเคราะห์รวมทั้งสิ่งที่ผ่านเราขาดไม่ได้เลยคือพิสูจน์หลักฐานภาคเจ็ดครับ เราสามารถเก็บดีเอ็นเอเราสามารถเก็บอะไรได้หลายๆอย่างทุกอย่างก้นบุหรี่ไม่ได้แม้แต่ก้นเดียวเพราะนี่ฉลาดสูบบุหรี่ทุกที่เห็นภาพแต่ไม่ได้ก้นบุหรี่แม้แต่ชิ้นเดียวนั้นฉะนั้นเราเจอมวยแข็งเราเจอมวยที่มีประสบการณ์แต่ท่านผู้การบอกว่าทุกอย่างต้องเป็นไปตามกระบวนการกฎหมายนิติวิทยาศาสตร์บวกทุกอย่างเราถึงนำไปสู่การออกหมายจับนะครับไม่ได้จับสดนะออกหมายจับนะหมายจับทั้งผู้ใช้จ้างวานหมายจับทั้งผู้กระทำผิดพยายามฆ่าพกพาอาวุธปืนยิงอาวุธปืนนะครับโทษ แม้รับสารภาพนะประหารชีวิตรับสารภาพก็ยังจำคุกตลอดชีวิตฉะนั้นเคสนี้ยังไม่จบ ยังไม่จบยังต้องเดินงานต่อทำงานต่อนะครับเราจะเอาให้สุดทางท่านผู้การบอกแล้วว่าใครอยู่เบื้องหลังจะใหญ่ขนาดไหนจะเป็นใครก็แล้วแต่ถ้าตัดสินใจว่าจ้างใช้ อาวุธปืนมายิงในเขตตำรวจภูธรภาคเจ็ดท่านผู้การบอกเอาทุกคนเอาทุกรายนะครับอันนี้คือเราจะสร้างความเชื่อมั่นให้กับพี่น้องประชาชนนะครับก็นำเรียนสื่อมวลชนทุกท่านนะครับผมขอบคุณครับ
ครับประเด็นของเคส รักโพพาเนี่ย
ประเด็นเนี่ยก็คือ
ที่เขารับที่เขารับรับงานมาเนี่ย
ครับ
ประเด็นความแค้นเคืองของผู้จ้างเนี่ยเขาแค้นเคืองกันด้วยเรื่องอะไร
คือรักเขารับสารภาพในคำให้การเขาบอกว่า ผู้ตายเนี่ยไปโกงหนี้ลูกพี่แต่เขาว่าลูกพี่เนี่ยก็คือลูกพี่ของบอยอีกทีหนึ่งนะครับร้อยสามสิบล้านซึ่งตรงนี้เราก็รับฟังไว้นะครับแต่บอยเนี่ยเขาไม่ให้การใดๆก็ไม่เป็นไรนะครับทางผู้กำกับลิงเขามีวิธีการสืบสวนพิเศษอยู่แล้วนะครับเราจะรวบรวมพยานหลักฐานทั้งหมดทั้งทุกอย่างนะครับรับรองว่าเคสนี้เราจะทำให้เป็นตัวอย่างว่าผู้ว่าจ้างทั้งหลายจะเก่งขนาดไหนมันก็ย่อมทิ้งร่องรอยไว้เสมอให้เราได้สืบสวนและติดตามจับกุมครับ
ทราบว่า ทราบว่าผู้จ้างวานบอยเนี่ยเป็นอดีตข้าราชการตำรวจเก่า
เอาก็สื่อมวลชนถาม คนคนนี้ชื่อบอยเนี่ยไม่ใช่ผู้ว่าจ้างบอย บอยเนี่ยเขารับราชการอยู่ในเขตจังหวัดกาญจนบุรีอยู่ที่สภ.เลาขวัญ แล้วเมื่อสองปีที่ผ่านมาก็ถูกย้ายไปที่อยู่ที่หนองยาป้องก็เลยน้อยใจมีปัญหาผู้บัญชาก็ลาออกจากราชการ นะครับลาออกจากราชการ
ครับผม
นักก่อเหตุไม่ใช่ข้าราชการตำรวจ ไม่ใช่ข้าราชการตำรวจแล้วแม้แต่เป็นอดีตข้าราชการตำรวจ ใครที่อยู่เบื้องหลังใครที่เรามีพยานหลักฐานถึงผู้บัญชาการรองเจี๊ยบพี่ปิติรวมทั้งท่านผู้ว่าบอกว่าเอาหมดครับเอาหมดครับตามพยานหลักฐานนะครับไม่เล่นนอกระบบครับไม่เล่นนอกกติกาครับ
โอเคครับ ชัดเจนครับ